ไม่ไม่แกกระเป๋าคอหับนุนุใหม่เลยส้ม คอหับนุใหม่กลัวหนึ่งรถคือ กระเป๋าคอหับนุใหม่ ห่วงรถ เออ
<laughs>
แต่ไม่ไม่แจ้นี่เก้าขวบปีหนึ่ง ไป
ไปเราก็เดินไปเรื่อยๆนะ
อาเจียนอะไรกี่ไว้ กี่วะ กี่วะ
ตอนนี้เราก็ว่าจะเดินไปถึงโรงเรียนนะคะ
กี่วะ
จะพากัน เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถึงโรงเรียนค่อยกลับ นะคะ ตูดสาวน้อยของเรานะคะ
อันนั้นผมแดง
สาวน้อย สาวน้อยสายโยก
ไงตัวนึง เอาเดียวเลย
เดินเดินเดิน อ่ะเวลาคิดถึงคุณยายนะคะเวลาคิดถึงพี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะส่งเสียง ร้องหา พี่หาแม่หายายนะคะตอกแตก ถ้าไปงานช้างนะคะรับรอง ช้างเยอะคิดว่าคุณยายคิดว่าเป็นพี่เป็น แม่หมดนะคะก็จะวิ่งเข้าไปหาประมาณนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยจะติดคนเท่าไหร่นะคะแต่ไม่เหมือนพี่วันดีนะคะพี่วันดีจะติด จะติดควานจะติดตามากกว่านะคะ ถ้าช้างติดควานนะคะจะจะถือว่าดีนะคะเพราะว่าเราไปไหนเขาเขาจะไม่ ไม่ติดเพื่อนไม่ติด อ่าช้างที่อยู่รอบรอบข้างเขาไม่ติดนี่ก็คือ เขาจะไปแต่กับคนกับควานนะคะ ก็ดี นี่ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ถึงโรงเรียนแล้วเด็กน้อย สาวน้อยนะคะไหนดูหางหน่อยสิ โอ้ยหางแดงนะคะ ยาวแล้วนะคะ นี่ สีโค้ก อ่าถึงโรงเรียนแล้วอ่ากลับหลังหัน
มามามาจุดจุด
ป้า <laughs> ยังไม่ทันไรเลยนะคะจะยืนโยกอีกแล้ว
จุด เล่นอะไรเนี่ย
<laughs> ไปเดินกลับแล้วนะคะ
ฮะ
ค่ะไปเดินต่อนะคะก็กลับแล้วนะคะ คุณตา
โอ้ไอ้หนุ่ม
ตาสวัสดีคุณตาหน่อยเร็ว กั้นฮะ คุณตายืนบังน้องตอกแตก บัง
ตายไอ
ฮะ
ตายไอพุทธด้วยเนี่ย
ใส่ไอสิบปีแล้วไง
ตายไอ้เก้าปี
เก้าปีสิบปีมุดเลย
ปีแล้
ปีวันดีสิบปีเข้าแล้วนะคะเก้าปีกว่า
ว
ก็สิบปี
ไอ้หนุ่มมาบ้าน มาเอาอ้อยบ่ไอ้หนุ่ม
<laughs>
ยังไม่มีค่าตัวเลยยังไปไม่ได้ ยังมีค่าตัว
วันหลังค่อยไปนะคะ
ครับกินข้าวกินข้าว
ได้ไรกับข้าวเนาะฝั่งนู้น <laughs>
ปลามูลปลามูล
เดินเล่นก่อน
ปลามูล
<laughs> ตอกแตก อ่าก็ เราก็จะเดินกลับแล้วนะคะเดี๋ยวเราแวะร้านค้านะคะเราแวะซื้อกล้วยนะคะ
อยู่แต่มันคนเจ้าตอนวัดวานะ
เอาอีกนะคะกล้วยหมดแล้ว กล้วยหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราแวะร้านค้าตรงนู้นนะคะขากลับสองหวีขาไปสองหวีนะคะ เดินนี่ถือว่าเซ็นกล้วยไว้ทุกร้านแล้วนะคะ เซ็นไว้เซ็นไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาจ่ายเนาะตอกแตก วันนั้นก็เซ็นแตงโมไว้ยังไม่ได้จ่ายเด้ เซ็นไว้ตอกแตก ไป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 
แต่ไอ้ไง
ก็ควานไม่ควานนะคะ
ติ๊กของใครติ๊กก็
ควานตุกตักแตงกวานะคะ
เอาไปเอาเอฟซี
<laughs> นี่นะคะตื่นเช้ามาก็จะเห็นแต่พวกควานไม่ควานนะคะ ตัดหญ้าให้ช้างนะคะ ชีวิตวิถีชีวิตคน ชาวช้างนะคะ วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างนะคะก็จะประมาณนี้ทุกวัน
ตาตาตา ตา ตา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีกล้วยไหมเนาะ
โอ้
สวัสดีอำฝนหน่อยแล้วสวัสดีอำฝนหน่อย มีกล้วยไหมอำฝน วันนั้นติดไว้ติด
ไอ้โง่
แตงโมไอ้ แตงโม ไม่ลอย เหรอนะพอแน่หวีเท่าไหร่
วีละยี่สิบจ้ะ
หวีละยี่สิบนะคะกี่หวีหก
มามามา
โอ้สามหวีอะ สามหวี
สามหรือหกสิบ
วันนั้นก็หนึ่งร้อย
เป็นร้อยหกสิบบาท
ร้อยหกสิบค่ะตอนเย็นเด้อ
ตอนเย็นได้
ค่ะ <laughs> เซ็นไว้เซ็นไว้ ไป
แต๊กตอกแต๊ก
ซูโปมกอดอากาเออ หน้าไปเกิด
ทีมงานเดินเดินทีมงาน
<laughs> เอมันในเฮ้ยไอ้ดิ้งโตไซเอ็ดเดลอันนึงโตไซ
ทีมงานเสียงหยอด ถ้ามาเรือลุยลาน
ไป ก็ได้กล้วยนะคะสามหวี ตอนไปสองนะคะขากลับสามนะคะ ไปเส้นไว้แล้ว
ห้าสิบ อยู่แกน โอ้กูบ่าวธันวามาแล้ว กูบ่าวธันวามาแล้วกูบ่าวธันวา แจกแจก
กล้วยไม่ค่อยสุก ตอกแป๊กจะไม่ค่อยกินนะคะถ้ากล้วยไม่ค่อยสุก เขาจะกินไอ้กล้วยที่สุกงอมๆนะคะ สุกพอดีนะคะก็เขาจะกินเพราะว่าเขาชอบหวาน ถ้ากล้วย เอ่อไม่ค่อยสุกนี้มันก็จะออกฝาดๆหน่อยนะคะเขาไม่ กินได้ไม่กี่ลูกเขาก็จะไม่กินนะนะคะ
เนี่ยตะกล้องไงล่ะเกียว ไอ้ลุง ลุง
ถึงบ้านยายโกะแล้วนะคะ มีป้ายเต็มต้นไม้เลยนะคะบ้านยายโกะ
โฆษณา
<laughs> ป้ายโฆษณาเต็มต้นไม้เลยนะคะ <laughs> บ้านยายโกะ คุณยาย ตรงนี้นะคะ ยายโกะที่ ช่วยไปช่วยขายผลไม้นะคะ ทุก ทุกวันตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ไม่อยู่นะคะสงสัยไปนาหรือไปรดพริกก็ไม่รู้นะคะเขาจะปลูกผัก ปลูกพริก อยู่แถว หนองน้ำหลังหมู่บ้านนะคะ กินหญ้าอยู่นะคะ อร่อยมากเลย กินหญ้าข้าง อ่า บ้านน้องกฐินนะคะ พี่กฐินนะคะ บ้านพี่กฐินตรงนี้นะคะ กินหญ้าอยู่ข้างๆบ้านพี่กฐิน
เอ็มบ่
อร่อยไหมตอกแตก กินกล้วยไม่อร่อยบ่ อยากกินหญ้า มือน้อยๆนะคะ
มามานี่
มือน้อยๆไปกลับบ้านเราไป
แหน่ช่วยใส่หน่อยมามามา
ไปกลับบ้านแล้วลูกไป
มา
กลับบ้านแล้วนะคะ
มา เยอะ
สายไฟได้
มา
แน่
ดูไง จุดตัวปวดจ่าเลยใช่ไหม เนาะ อะ เรามาเงียบจะตัวโอเคนะ จะอ่ะละ โอ้ย โอ้ย จับมาดูรอบรอบ
ก็ตั้ง
ดู รอไหม
แสงแดดวันนี้นะคะ ถือว่าแรงนะคะ อากาศก็จะร้อนนะคะ ตอนกลางวัน ตอนเช้าก็เย็นๆ สบายๆนะคะ ถ้าตอนกลางวันนี่ไม่ไหวนะคะ ปะไหมเก ถึงบ้านแล้วตอกแตก ถึงบ้านเราแล้วนะคะ นี่ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์นะคะ กดกระดิ่ง subscribe ให้กับช่องน้องด้วยนะคะ ขอให้อ่าฝากขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ ช่วยสนับสนุนอาหารช้างนะคะ ตอนเย็นนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เราก็จะได้เป็นอ้อยนะคะนี่เราก็จะได้เป็นอ้อยแปลงอ้อยนะคะ แปลเป็นแปลงอ้อย ก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ
เออเป็นนี่หว่าเป็นมวยนี่หว่า
ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกประการนะคะ
มา เตะเตะ เตะเตะเออเตะเออเตะ
อ่าเป็นภาพสวยๆนะคะ
เออ
ภาพน่ารัก เตะเหมือนคนไม่มีแรงเลยนะคะ ก็ รักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆนะคะ ฝากช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ